สวัสดีค่ะวันนี้นะคะดาวก็จะพาท่านผู้ชมนะคะมาปลูกว่านมงคลต่างๆนะคะ ว่าเราควรจะปลูกแบบไหนดีนะคะ ด้วยวัสดุอะไรดีนะคะ แล้วก็ควรที่จะปลูกวันไหน อย่างอันนี้ที่เห็นเนี่ยก็คือเสน่ห์จันโกเมนนะคะ และไม้มงคลอื่นๆค่ะที่เรามีอยู่นะคะ ควรจะปลูกยังไง แล้วก็วัสดุปลูกเนี่ยที่เราจะมาบอกกันวันนี้นะคะ ก็คือมีเคล็ดลับอะไรบ้างคะสำหรับการปลูกว่านหรือไม้มงคลต่างๆ เดี๋ยวตามไปดูกันเลยค่ะ เดี๋ยวมาดูสูตรดินที่เราจะมาบอกกันเลยนะคะสำหรับสูตรดินเนี่ยเราจะใช้ ดินที่ใช้ในการปลูกพวกว่านต่างๆ พวกนี้นะคะ ส่วนมากเนี่ยเราจะไม่ได้ทำการเปลี่ยนดินบ่อยนะคะ เราก็จะใช้วัสดุปลูกที่ มีความคงทนไม่ยุบตัวดินไม่แน่นค่ะ ก็คือเราจะใช้เนี่ยนะคะ อันนี้ใช้เป็นหลักอยู่แล้วก็คือใบก้ามปู1ส่วนนะคะ ดิน1ส่วนกับมะพร้าวสับนะคะ1ส่วน และที่ตามมาก็คือนี่ค่ะ อันนี้ที่เห็นเนี่ยก็คือถ่านนะคะถ่านหุงข้าวค่ะ ตัวนี้สามารถเอามาผสมดินปลูกได้เลยนะคะ สร้างตัวนี้เนี่ยจะทำให้โครงสร้างดินมีความโปร่งและเป็นที่อยู่ของจุลินทรีย์ต่างๆด้วยค่ะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะคะที่ใช้กันส่วนมากก็จะเป็นพวกอิฐมอนนะคะ เอามาทุบ แต่ตัวนั้นเนี่ยบางทีหายาก อย่างบ้านเราก็หายากเหมือนกัน ก็เลยไม่ได้ใช้แต่ที่หาง่ายเลยค่ะ ก็คือตัวนี้ อันนี้เป็นโฟมค่ะ โฟมเนี่ยเราก็เอามา ทำให้เป็นชิ้นเล็กๆแบบนี้นะคะ โฟม เราไม่ทิ้งนะ เอามาทำผสมกับดินนะคะ เอามาปลูกต้นไม้ได้ค่ะ บางคนบอกกลัวสารพิษนะคะ จริงๆแล้วเนี่ย โฟมจะมีความคงทนอยู่แบบนี้ค่ะ อยู่กับดินถ้าเราไม่ได้เอาไปเผานะคะ ก็ จะอยู่อย่างเงี้ยเป็น หลายสิบปีหลายเป็นร้อยปีเลยก็ว่าได้นะคะ ก็คือโครงสร้างเขาจะอยู่อย่างนี้ ทำให้ดินไม่แน่นค่ะ อันนี้เราก็ ใส่ลงไปนะคะ โฟมไม่ละลายน้ำนะ แล้วก็รากพืชเนี่ยไม่สามารถดูดสารอาหารจากโฟมได้นะคะ ไม่ต้องกลัวค่ะว่า เดี๋ยวต้นไม้เราจะมีสารพิษ แต่ถ้าใครกลัวมากๆนะคะ อันนี้ก็คือเราเอามาปลูกเป็นพวกไม้มงคล พวกว่านต่างๆ พวกต้นไม้ที่เราใช้ในการแบบว่า อาหารตา ไม่ใช่อาหารกินนะคะ อาหารตา อย่าเอาไปปลูกผัก ถ้าแบบว่ากลัวมากๆนะคะ อันนี้เราก็จะเอาโฟมนะคะทำเป็นชิ้นเล็กๆแบบนี้ค่ะ หลังจากที่ดาว ทำการหักโฟมเรียบร้อยแล้วนะคะ ทีนี้เราก็จะผสมทุกอย่างให้เข้ากันค่ะ นี่เรียบร้อยแล้วค่ะ และวันนี้นะคะ ต้นที่เราจะเปลี่ยนกระถางก็คือนี่ ต้นเสน่ห์จันทร์ค่ะ เสน่ห์จันทร์โกเมนนะคะ วันที่ดีที่ใช้ในการเปลี่ยนกระถางมีคนถามนะว่าเราจะเปลี่ยนกระถางปลูกกันวันไหนดีนะคะสำหรับต้นไม้มงคลว่านต่างๆนะคะ ส่วนมากคนจะนิยมเปลี่ยนกระถางหรือปลูกกันที่วันอังคารนะคะ เพราะว่าเหมือนว่าเป็นวันแข็งที่ว่าต้นไม้ของเราเนี่ยก็คือเหมือนแบบ ความเชื่อโบราณนะคะ อันนี้ก็แล้วแต่นะ แต่เราว่าเลิกสะดวกวันไหนก็ได้ค่ะที่เราสะดวกเลย เดี๋ยวเรามาเริ่มปลูกกันเลยค่ะ สำหรับกระถางนะคะ ส่วนมากเนี่ยจะใช้เป็นกระถางดินเผาแบบนี้นะคะ เพื่อที่ว่าเวลาเราเอาไปตั้งเนี่ยกระถางมันจะมีความเย็นความชื้นนะคะ ดีกว่ากระถางพลาสติกค่ะ อันนี้ เราจะรองก้นกระถางด้วย โฟมนะคะ หรือว่าถ้าท่านผู้ชมมีอิฐมอน หรือว่าอาจจะเป็น ถ่านก็สามารถใช้ได้ แต่ข้อดีของโฟมตัวนี้เนี่ยก็คือจะทำให้มีน้ำหนักเบาค่ะ แล้วก็คงทนอยู่นานนะคะ เอาโฟมแบบใหญ่หน่อยใส่ลงไป ประมาณนี้นะคะ เสร็จแล้วก็ วัสดุปลูกที่เราผสมไว้ ใส่ลงไปเลยค่ะ สำหรับการปลูกพวกไม้มงคลว่านมงคลนะคะ เราจะไม่ได้ผสมขี้วัวลงไปนะคะ เพราะว่าไม้มงคลว่านมงคลบางชนิดเนี่ยเขาก็ไม่ถูกกับขี้ต่างๆนะคะ ไม่ว่าจะเป็นขี้วัวขี้อะไรต่างๆ อันนี้เราก็ ดูรากนะคะ อันนี้ สมควรเปลี่ยนกระถางนานแล้ว ใส่ลงไปเลยค่ะ เรียบร้อยค่ะ ส่วนมากว่านเสน่ห์จันทร์นะคะ มักจะปลูก กันใน ร้านค้านะคะ ที่ว่าช่วยทำให้ มีเสน่ห์เมตตามหานิยมนะคะ ค้าขายดีค่ะ กระถางเราอาจจะเล็กไปนิด <laughs> ความจริงก็ หากระถางใหญ่นิดนึงก็ได้นะคะ นี่เรียบร้อยแล้วค่ะ เดี๋ยวเรามารดน้ำกันเลยค่ะ หลังจากที่เราปลูกเสร็จแล้วนะคะ เราก็ทำการรดน้ำค่ะ การรดน้ำนะคะก็คือรดให้ชุ่มๆเลยนะคะ ช่วงแรกค่ะ วัสดุปลูกของเรานะคะ ก็จะอยู่ทนคงนานนะ ไม่มีการยุบตัวแน่นอนนะคะ สำหรับการหาที่วางช่วงแรกนะคะ ก็หาที่วางที่ร่มๆก่อนค่ะ แล้วก็อย่าเพิ่งให้โดนแดดนะ แต่พอสัก 1-2 อาทิตย์เราค่อยเอาไปให้เขาเจอแสงรำไรในช่วงเช้าๆได้นะคะ สำหรับว่านมงคลบางชนิดนะคะ ที่มีหัวส่วนมากเขาก็จะมีการเก็บหัวด้วยนะคะ อย่างส่วนมากนะคะก็คือจะเก็บในวันอังคารค่ะ เดือน 12 ค่ะ ก็คือเป็นช่วงที่ไม้ใบต่างๆ เริ่มพักหัวนะคะสำหรับไม้ที่มีหัว แต่ไม้ที่เราปลูกตรงนี้นะคะ ก็คือเป็นไม้มงคลเป็นเสน่ห์จันทร์นะคะ ก็คือเขาจะไม่พักหัวค่ะ สามารถที่จะงามได้แบบนี้ทั้งปีเลยค่ะ และนี่นะคะก็เป็นไม้มงคลอีกชนิดหนึ่งที่น่าปลูกมากๆนะคะ อันนี้ก็เป็นว่านเสน่ห์จันทร์ค่ะ ใบสวยมากๆนะ ก็ลองหามาปลูกกันดูนะคะ สวัสดีค่ะ